3 ทางเลือกแว่นกันแดดสำหรับคนเป็นสายตา ก่อนที่จะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะ3ทางเลือกสำหรับคนเป็นปัญหาสายตานะสามารถใส่แว่นกันแดดได้ ก็คือทางเลือกที่1เลยค่ะ ก็คือใช้เป็นแว่น clip-on แว่น clip-on จะมี2ส่วนตัวกรอบแว่นด้านในจะใส่เป็นเลนส์สายตา และจะมีคลิปเป็นกันแดดเพื่อคลิปด้านนอกอีก1ครั้ง ตัวนี้สามารถใช้งานได้ทั้งกลางวันกลางคืน ตอนกลางวันเราก็จะใช้เป็นลักษณะของ clip-on เมื่อเวลาที่เราต้องการออกแสงแดด ส่วนกลางคืนเราก็จะใช้เป็นตัวใสด้านใน ความลำบากก็ตรงที่เราจะต้องพก clip-on ไปทุกที่กับเราด้วยนะคะ ที่เวลาเราจะใช้งานเราก็หยิบเขาขึ้นมาคลิปค่ะ ส่วนทางเลือกที่2นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของชนิดเลนส์คือเราสามารถใช้เลนส์เป็นเลนส์ปรับเปลี่ยนสีได้ โดยลักษณะของการทำงานเลนส์จะเป็นคนทำงานให้เรา ก็คือกลางวันเมื่อเวลาเลนส์เจอ UV ก็จะมีการเปลี่ยนสี drop แสงให้เรานะ เวลากลางคืนเลนส์ก็จะเคลียร์ใส สามารถใช้งานได้ชัดเจนปกติค่ะ และทางเลือกที่3นะคะ คือการเอาเลนส์สายตาของเราที่ UV และไปอบสีเพิ่ม ซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการ drop แสงตอนกลางวันได้ดี เหมาะกับคนที่แพ้แสงสู้แสงไม่ไหว เวลาเจอแสงเราต้องหรี่ตาตลอดเวลา แต่ข้อเสียคือเลนส์จะติดสีทึบอยู่ตลอด ทั้งกลางวันและกลางคืน ในตอนกลางคืนอาจจะไม่เหมาะสมค่ะ เพราะว่าตอนกลางคืน location ค่อนข้างที่จะทึบอยู่แล้ว ใส่แว่นกันแดดที่ทำสีเข้าไปก็จะยิ่งทึบไปกันใหญ่คนที่มีปัญหาสายตานะคะ ลองเลือกดูค่ะ ว่าทางเลือกไหนที่เหมาะสมกับเรา